สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีกลางฮั้วกลางสวนกลางไฮ่กลางนาครับมื้อนี้นะครับ หลังจากที่ตื่นขึ้นมาเช้านะครับ พี่น้อง บ่ได้เข้าไปตลาดริมโขงมื้อนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันจันทร์จั่งสิได้ไปหาเบิ่งส่งของให้พี่น้องนำนะครับ สำหรับของป่าริมโขงนะครับ พี่น้องเพิ่นก็ยังสั่งมาต่อเนื่องนะครับ บ่ว่าสิเป็นปลาแดกตอนนะครับ แจ่วข่า แจ่วแมงดา ปลาแห้ง ปลาหลด ปลาหลดแห้งนะครับ เห็ดต่างๆ นานานะครับ พี่น้องที่เพิ่นสั่งมาลูกต่อนะครับ มื้อนี้บ่ได้ไปนะครับ ก็เลยว่าออกมาทุ่งนา มาอัปเดตทุ่งนาว่าครับ ว่างัวอยู่จั่งใดนะครับ น้ำขึ้นหลายปานใดนะครับ พี่น้องครับ พุ้น น้ำขึ้นล้นหนองแล้วครับ นะครับ เต็มแล้วนะครับ พอดีเฒ่าพ่อเพิ่นเฮ็ดอันนี้ให้นะครับ นี่ อ้อมใหม่แล้ว ตะกี้อยู่เทิงพี้นะครับ อ้อมผาแยงใหม่นะครับ เอาลงไปใกล้หนองกว่าเก่านะครับ อ้อมใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าก็บ่ทันสุดไป ยังฮอดพุ้นนะครับ ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อน บัดนี้ไปเบิ่งงัวนำกันว่าอยู่จั่งใด นี่คอกงัวอยู่ทางหลังจารย์หลอยนี่พี่น้องครับ นี่คอกงัวนะครับ เกี่ยวหญ้าให้กิน หญ้าก็ยังหลายนะครับ บ่เบิดง่ายดอกหญ้านี่ งัวสองตัวนี่สบายเลยนะครับ แต่ขออนุญาตใส่กล้องหน้าครับพี่น้อง บัดนี้เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเบิ่งไฮ่เบิ่งนานำกันนะครับ มื้อนี้บ่ได้เข้าไปเบิ่งตลาดของป่านะครับ ขออนุญาตใส่กล้องหน้ามาขณะพี่น้องครับ เอ๋ยมาเบิ่งนำกัน บัดทานี้ บัดทานี้นะครับ นี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดเลยนะครับ สำหรับอันผาแยงเขียว มื้อนั้นพากันมาอ้อมไว้ เพิ่นก็รื้อใหม่เบิดนะครับ เพิ่นเฝ้านาให้ถ้าพอนะครับ เพิ่นก็เลยเฮ็ด เนี่ยนะครับ เฮ็ดลงมาให้มันติดกับอันต้นหัวสิงไคนะครับ กอหัวสิงไคนะครับ แล้วก็อ้อมหนองไปเลย น้ำก็ขึ้นนะครับ น้ำก็เต็มหนองเลยบาดนี้นะครับ ส่วนสายดำๆพาดอยู่นั่นคือสายน้ำหยดที่จารย์หลอยวางไว้ตั้งแต่ช่วงปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมใหม่ๆนะครับ <coughs> เบิ่งคอกงัวจักหน่อยก่อน โอ้ หญ้ายังเต็มอยู่นะครับ อัปเดตคอกงัว อัปเดตคอกงัว นี่นะครับ คอกงัว ใส่ละงัวอยู่ใส่ละปะเนี่ย โอ้ พุ้นนอนอยู่พุ้นนะครับ ผูกไว้พุ้น เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอยู่นะครับ เป็นไดสดชื่นแจ่มใสไปงัวนะครับ มาอยู่สถานที่ตรงนี้ นี่นะครับ ต้นกอกต้นกล้วย ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ต่างๆ นานา ต้นมะขามส้ม นี่ โอ้ เพิ่นอ้อมมาสุดนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ อ้อมมาสุดนี่ แล้วก็มีผาแยงอีกนะครับ ตัวพุ้นอีก ตัวเทิงอีกนะครับ อ้อมหนอง ให้มันเป็นอันเดียวกันนะครับ นี่ เอาลงมาต่ำกว่าเก่านะครับ ตะกี้สิสูงกว่านี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ ตัวนี้มาสุดหนองเลยนะครับ บาดนี้คือเอาอ้อมลงมาให้มันต่ำกว่าเก่านะครับ ให้มัน ดูดีกว่าเก่า อันเก่ามันกว้างโพด ตั้งมันสูงนำนะครับ บัดนี้ก็เลยย้ายลงมานะครับ เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นอยู่นี่ล่ะนะครับ มีน้ำ เบิ่งพี่น้องครับ จนท่วมฝั่งแล้วตัวนั้นนะครับ กัดเซาะลงมาแล้วนะครับ เอา จั่งใดก็ให้เฒ่าพ่อผู้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นจัดการเอานะครับ หม่องสิเฮ็ดจั่งใดก็ให้เพิ่นปรับแต่งปรุงเอานะครับ นี่นะครับ ก็สิมีเชือกสายน้ำหยดนี่แหละนะครับ สิหาหม่องไว้ใหม่ เนื่องจากว่าได้รื้อลงมาแล้วนะครับ มันเป็นวางไว้ตั้งแต่ปีแรกพุ้นนะครับ ระบบสายน้ำหยดเอาไว้หยดใส่ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ต้นมะม่วงตะกี้นะครับ ไป แล้วย่างไปเบิ่งทางพุ้นบัดนี้ครับ เบิ่งมุมคอกงัวทางพี้แล้ว ขึ้นไปทางพุ้นนะครับ ขออนุญาตบาดคำ คลิปนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนานำกันนะครับพี่น้อง สังกะสีก็ยังเหลืออยู่นี่ ใส่บ่เบิดนะครับ เพราะว่าหลังคามุงแล้วแล้ว กล้องกะสั่นพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ กล้องมันเสื่อมคุณภาพนะครับ กล้องเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นสั่นๆ เป็นกระตุกกระตุกจั่งใดบุครับ บ่ได้แม่นเป็นนำคลิปดอกพี่น้อง เป็นนำกล้องนะครับ เพราะว่าระบบเพิ่นใช้บ่ได้แล้ว รวนเบิดแล้ว ก็เลยว่ามันสิซ่อมบ่ หรือมันสิซื้อเครื่องใหม่ ก็ซื้อเครื่องใหม่ก็ต้องหาเงินก่อนแหล้วพี่น้อง <laughs> บ่มีเงินคือเพิ่น คันสิซื้อเครื่องใหม่ก็ดี นี่นะครับ หญ้าก็เขียวอุบหุบอยู่ครับ ทางนี้หญ้าอุดมสมบูรณ์สำหรับหญ้าให้งัวนะครับพี่น้อง บัดนี้งัวก็อยู่ทางพู้นครับ อยู่ข้างเถียงพู้นครับพี่น้อง งัวก็ดี คือปีนี้บ่ได้เฮ็ดข้าวนำเพิ่นนะครับ กะว่าสิเฮ็ดเป็นปลูกหญ้าให้งัวนะครับ คันมีเงินมีฮอมแหน่ก็เอางัวมาไว้ตื่มกันนะครับ สองโตสามโตเพิ่มขึ้นมานะครับ ปีหน้าปีในเทื่อเพิ่นมีลูกมีเต้าก็พอได้ออกมา ในอนาคตอีกจัก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าก็สิเป็นฟาร์มพุ้นล่ะพี่น้อง คิดว่าคันแม่นเฮาบ่ถิ่มบ่ป๋าเพิ่นนะครับ ก็สิให้เพิ่นเป็นฟาร์ม ได้จัก 10 โต 20 โตในอนาคตข้างหน้า งัวนี่ก็คือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจบ้านเฮานะครับพี่น้อง นี่ก็งัวแม่อีมุม มาแล้ว เพิ่นฮ้องลัดเลย คือนอนละมุมไว้มุม กินเมื่อยแล้วติ คือนอนแล้ว เฮ็ดแอ่งแม่งอยู่ ใส่ละอีน้อยนะ มานี่มา อีแดงน้อยมานี่ อะมอ ว่าซั่นเอิ้นหาเลย นี่ครับ ลูกสาวตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับ อะมอ บ่ทันได้สนเข้าอยู่พี่น้อง เขาจะผูกคออยู่ อะมอ อันนั้นเห็นบ่คุณแล้ว อะมอ นั่น บายก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ อีแดงต้อย จานร้อย <laughs> มา บ่มีหมู่เล่นติ มานี่ มานี่ บายก็ได้จับก็ได้คุ้นคนแล้ว โอ้อยากซนแล้วนะเอ้าเอ้า นี่ เป็นจังไดมาอยู่หน้า เป็นจังไดมาอยู่หน้า บ่แดงต้อย พูดนะ เอาออกกล้องให้พี่น้องเบิ่งจักบาทดู งัวแม่สาวน้อยพี่น้องครับแต่ว่ากับบ่ทันได้ใหญ่แห้งนะครับแต่ว่าทรงก็งามอยู่นะครับตัวสีแดง คันภาษานายฮ้อยเพิ่นก็ว่าสีอันตัวแดงเครื่องดำ นะครับงัวตัวนี้นะครับ กินหญ้าก็ดีอยู่ คุ้นคนแล้ว นะครับที่แรกซูนก็บ่ได้เต้นโด่งๆครับพี่น้อง บาดนี้เริ่มคุ้นแล้วโอ้ยพุ่นน่ะคุ้นคนแล้ว สิดไวๆแล้วพี่น้องเอ้ย อีแดงต้อยอีแดงต้อย <laughs> ไม่หยังคือสวัสดีดูแหละสวัสดีสองเทื่อล่ะสวัสดีค่ะเอาอีก สวัสดีค่ะงกหัวขึ้น <laughs> คุ้นแล้วมาที่แรกเต้นโด่งๆพี่น้องครับนี่ หุ่นเพิ่นก็ประมาณ กับบ่ทันใหญ่แห้งนะครับนี่ เพราะแต่สิเป็นสาวน้อย คนอยากเล่นนะบ่มีหมู่เล่นนะ หญ้าก็หลายพี่น้องแต่ว่าหางบ่ค่อย อันนี้ปานใดมันเป็นหญ้าผีหมอบนี่ ซุ่มหญ้าอันมีหนามนะครับนี่หญ้าแนวนี่ ก็กินแหน่บ่ได้เด้มันบาดปากเพิ่นเพิ่นก็สิหาเลือกกินหญ้าแต่ซุ่มนั่นหญ้าคอมมิวนิสต์แหน่หญ้า ตีนกับแก่แหน่จังซี่นะครับนี่ บ่อึดดอกครับหญ้าหลายแฮง นะครับบ่แม่นหญ้าปลูกก็มี หญ้าธรรมดาก็มี นะครับหญ้าธรรมชาติหญ้าปลูกก็มี หญ้าปลูกก็เกี่ยวให้เพิ่นเอาบ่ให้เพิ่นเหยียบ นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศ ข้างเถียง นะครับผูกไว้นี่นะครับ เอามาผูกไว้ใกล้ๆเถียงมันก็เอาไล่เข้าคอกยามมื้อแลง นะครับ มันหยังกันคืออยากเล่นแท้ฮะมานี่มา คืออยากเล่นแท้ มานี่ยุงกัดบ่เหี้ยนกัดบ่นี่ฮะ ยุงกัดเหี้ยนกัดก็อันตรายซุมื้อพี่น้องครับยามมื้อแลงมีแต่ดังไฟให้เพิ่นเอา นะครับ เล่นดีครับบัดนี้ ไปแล้วบัดนี้ย่างหนีละเด้อ <laughs> นำอะไรพี่น้อง ไปสิเมื่อไรได้บัดนี่สิเขาเมื่อไรได้บัดนี่ เสียข้าวสารใหม่ต่อพอเราหุง เรามา ไปหากินยาบนบัดนี่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อาโม ไปพี่น้อง บาดนี้ขออนุญาตพาย่างกลับแล้วนะครับ ตัวแม่เพิ่นก็ผูกไว้นี่ ของบ่นี่ เอาปลดไป ตัวนี้เอามาเป็นแทนแม่เพิ่นนะครับ อีมุม อีมุม นอนเคี้ยวเอื้องอยู่นี่ โอ้ย น้ำพงให้หน้า ฝนตก 2-3 มื้อนะครับ น้ำเต็มให้หน้าเลยนะครับ ใกล้จะดอกใส่เกิบบูทอยู่ ลุยเลย สถานที่จัดงานลอยแคมป์ปีกาย <laughs> พี่น้องครับ ปีนี้กลายเป็นจังได๋บุ สิได้จัดบ่น้อปีนี้นะครับ คาโควิดนะครับ จัดลอยแคมป์ปีกายได้ม่วนกุ๊บเทียบพี่น้องเอ๋ยนะครับ เวทีตั้งนี้นะครับ ปีนี้ก็จังว่ากันใหม่นะครับ แหม บรรยากาศสวยๆ เพิ่นเฮ็ดฮ้านไว้อาบน้ำพร้อมนะครับ อ่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเอาส่ำนี้ก็แล้วกันครับ เช้านี้นะครับ กับคลิปกลางท่งกลางท่านะครับ เลาะทุ่งนาจารย์หลอยนะครับ มาเบิ่งงัว เบิ่งหนองปลานำกันคือเก่าคือเดิมนะครับ ฮักแพงแบ่งปันกันนะครับผมพี่น้องครับ เอา อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ